อันนี้คือเมืองเล็กๆนะคะตเติเล้ล t ค r e n c e นะคะพาเด็กๆเดินชมวิวในเมืองเล็กๆปิดแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำทะเลสาบสวยๆมีที่มีที่จอดเรือมีที่แบบอันนั้นเรือด้วยก็เลยชอบค่อนข้างจะมีของหลายอย่างแต่ว่าราคาค่อนข้าง,งเยอะเยอะมากเลยแหละเพราะมันอยู่ในเกาะก็เหมือนบ้านเราอะถ้าอะไรอยู่ในเกาะราคาก็จะดับเบิ้ล

แต่เราไม่ได้พักในเมืองนี้นะคะเราพักอยู่ในแคมป์เรามีเทเลอร์จัดในแคมป์เป็นรถบ้านเราเช่าเป็นรายปีทุกๆปีเราสามารถมาที่นี่ได้ในช่วงซัมเมอร์อยู่ในแคมป์ของตัวเองไม่ได้ตั้งแต่จ่ายค่าเช่าแต่เราเช่าเป็นรายปีคือมันจะถูกกว่า Oh high. Why, why did boating in in such an calm water? Hey, I just became calm. Let's, let it go this side. Okay. Huh? Stand right here and walk this side. And I'll walk on your left side. <laughs> yeah, like that. <laughs> oh my god. <laughs> don't do it, I don't trust you. <laughs> ซื้อเลยอันนี้สวยจริงแต่เรือเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เราพอดีจับครอบครัวเล็กๆ ตกปูตกปลาธรรมดาอันนี้ก็ใหญ่เกิน you ถ้าเป็นถ <ke> you know, ้าเป็นเมืองไทยแล้วเนาะมีเต้นมีรถเข็นขายอาหารไปทั Out ่วแล้วแต่ที Out ่นี่มันกดเยอะอ่ะมันไม่มีใครอยากทำอ่ะใช่ไหมอาหารจะแบบเต็มไปทั่วนะแต่ที่นี่ ถ้าร้านอาหารปิดก,ก็คือไม่ได้กินเป็นเมืองไม่ใหญ่เล็กๆแต่น่ารักรถมาจอดอยู่ตรงนู้นไอเดียวัน Have clean oh. She's recording. Us. <laughs> yeah. You. Do you even walk more than go to the toilet? Can you stop <laughs> recording? <laughs>